O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดรอำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่ดี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดไป
ซ้ายขวาซ้าย
C compliance, compliance.